สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมอาจารย์ดร.ทองพุทธลอดนะครับจะมา แบ่งปันกับพี่น้องในเรื่องของ ASPECTS นะครับนะ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ ASPECTS ในระบบ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 นะครับซึ่งอยู่ในข้อกำหนดที่ 6.1.2 นะครับ พี่น้องครับสำหรับบริษัทที่นะครับกำลังจะทำระบบ ISO 14001 หรือทำอยู่แล้วนะครับ หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของการประเมินประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไอ้เจ้าตัวการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของมลพิษที่จะทำให้มันเกินข้อกำหนดและข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางด้านของอากาศทางน้ำทางดินและวัตถุอันตรายทุกกรณี หลายคนก็ถามว่าอาจารย์ทองครับไอ้เจ้าตัว ASPECTS ของ ISO 14001 เนี่ยนะครับมันคืออะไรมันมีประโยชน์อย่างไรแล้วเราจะประยุกต์ใช้ได้ยังไงเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ของเขา นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาไม่ทันนะครับผมมี คลิปเนี่ยนะครับมากมายเลยนะครับทั้งในเรื่องของ ISO ทุกระบบนะครับทั้งสายฟู้ดสายยานยนต์นะครับตลอดจนในส่วนของการพัฒนาบุคลากรนะครับท่านสามารถติดตามผมได้ใน YouTube นะครับท่านพิมพ์คำว่าดร.ทองพุทธลอดนะครับจะมีเพจผมขึ้นมานะครับท่านก็คลิกไปที่เพจนะครับข้างบนเพจจะมีคำว่าวิดีโอท่านคลิกคำว่าวิดีโออีกครั้งนึงนะครับรายละเอียดของทุกคลิปจะออกมาหมดเลยนะครับท่านก็เลือกเอาว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรผมจะพยายามเนี่ยนะครับอัพคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของ ในเรื่องของอุตสาหกรรมทั้งหมดลงไปในนั้นทั้งเรื่องของการพัฒนาบุคลากรและเรื่องของนะครับระบบทั้งที่เป็นระบบภายในประเทศและระบบที่เป็นระบบสากลให้กับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับอนาคตก็จะยกระดับขึ้นไปสู่เรื่องของการสอนออนไลน์และถ้าท่านใดที่สอบผ่านเกณฑ์นะครับ 80% ในแต่ละหลักสูตรผมก็จะแจกใบประกาศให้ท่านแบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพอจะช่วยกันได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับอ่ะวันนี้มาไฮไลท์เรื่องของเราเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์มาจะได้ลุยกันนะอ่ะวันนี้เนี่ยนะครับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของ ASPECTS นะ ASPECTS คืออะไรนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรแล้วเราก็จะประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะครับ ASPECTS เนี่ยนะครับ แปลว่านะ ASPECTS เนี่ยนะครับมันมี ASPECTS ในของ 14,000 และ ASPECTS ในส่วนของ 45,001 นะครับเดี๋ยว 45,001 ด้านของอาชีวนามัยและความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปต่อไปแต่ตอนนี้ขอพูดใน ASPECTS 14,001 ก่อนแล้วกัน ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับคำว่า ASPECTS ของระบบ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 เนี่ยคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็จะประยุกต์ใช้ได้ยังไง ASPECTS ก็คือเครื่องมือของฝ่ายบริหารนะครับที่เอาไว้ประเมินประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม นะครับ ทั้งในตัวอาคารและนอกอาคารเอาง่ายๆคือบริเวณรอบบริเวณโรงงานเรานี่แหละ ตั้งแต่ขาเข้านะครับทุกอย่างที่เข้ามาในโรงงานจนออกจากโรงงานเนี่ยเข้าโรงงานออกโรงงานเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการประเมิน ASPECTS ทั้งหมดเลยนะครับโดยนะเน้นแค่ 1 ขบวนการไหนที่มันยังใช้ทรัพยากรยังไม่คุ้มค่าอยู่บ้าง สองขบวนการไหนที่มันยังก่อมลพิษเรื่องของอากาศน้ำดิน แล้วก็เรื่องของวัตถุอันตรายอยู่บ้าง นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะดูนัยยะว่านะครับหัวข้อไหนที่มีนัยยะที่สำคัญนะครับก็ค่อยมีมาตรการควบคุม อันนี้คือเรื่องของว่า ASPECTS คืออะไรนะครับเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารนะครับเอาไว้ประเมินปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในโรงงานของเรานะครับตั้งแต่ขบวนการแรกจนถึงขบวนการสุดท้ายนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมนะเรามาดูนะครับว่า ASPECTS ของเราเนี่ยนะครับ <coughs> ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับประโยชน์ของมันก็คือ จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยนะรู้ว่าขบวนการไหนนะครับที่ยังใช้ทรัพยากรยังไม่คุ้มค่า เราจะได้มีมาตรการนะครับแก้ไขและป้องกันจะมีการ reduce reuse recycle อะไรก็ว่าไปนะดีไหมอย่างเงี้ยดีนะจากนั้นนี่นะครับจะทำให้องค์กรเรารู้ว่านะครับมีขั้นตอนไหนบ้างไหมนอกจาก ทำงานแล้วได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วแต่มันยังสร้างมลพิษให้กับองค์กรอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศนะครับมลพิษทางน้ำทางดินวัตถุอันตรายทั้งหลายนะครับอย่างเช่นขบวนการซ่อมอย่างเงี้ยนะครับนะไอ้ถังจาระบีเนี่ยนะครับจะเอาไปจัดการยังไงนะครับแล้วในขณะที่ซ่อมก็มีน้ำเสียออกมาไหมมีอะไรที่มันเสียออกมาแล้วมันส่งกลิ่นอะไรไหมอย่างเงี้ยสรุป มันคือเครื่องมือของฝ่ายบริหารนะครับเอาไว้ประเมินประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับภายในตัว ของโรงงานของเรานะครับ นะประโยชน์ของมันก็จะทำให้เรารู้ว่านะครับประเด็นปัญหาด้านของทรัพยากรเนี่ยนะครับขบวนการไหนที่ยังใช้ทรัพยากรเนี่ยนะครับยังไม่คุ้มค่านะครับก็จะได้มีมาตรการแก้ไขและป้องกันและอีกฟากหนึ่งก็คือฟากของตัว P คือ pollution ขบวนการไหนที่มันยังก่อมลพิษอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศทางน้ำทางดินและวัตถุอันตรายทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราก็จะได้มีมาตรการควบคุมนะเอาละมันก็คือเครื่องมือของฝ่ายบริหารเนาะเอาไว้นะครับประเมินนะครับประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมภายในบริษัทของเรานะครับว่านะตัวที่หนึ่งก็คือมีขบวนการไหนไหมที่ยังใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่าอยู่บ้าง2นะครับมีขบวนการไหนไหมที่ยังสร้างมลพิษนะครับอยู่บ้าง ประโยชน์ของมันคือเมื่อเรารู้ว่าขบวนการไหน ยังใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่านะครับเราก็จะมีมาตรการแก้ไขและป้องกันขบวนการไหนที่ยังสร้างมลพิษออกมาอยู่เราก็จะได้มีมาตรการแก้ไขและป้องกัน เอาละไฮไลท์อยู่ที่ว่าแล้วจะประยุกต์ใช้อย่างไรมันถึงจะผ่าน นะครับ อันดับที่หนึ่งเลยครับนะองค์กรก็ต้องมีการประกาศนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมออกมาอันนี้มันมีอยู่แล้ว2ต้องตั้งคณะกรรมการนะครับในการทำงานใช่ไหมมี KPI ออก KPI ออกมาใช่ไหมนะครับอันนี้คือ direction นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของประเด็นความเสี่ยงด้านของสิ่งแวดล้อม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เราจะต้องมีทีมคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเรามีการตั้งคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเอามาจากหัวหน้าของแต่ละแผนกนะครับนะมาตั้งเป็นคณะกรรมการ MD ก็อาจจะต้องเป็นประธานนะครับคณะทำงานนะครับนะดูดีมีชาติตระกูลหน่อยนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีตัวแทนของฝ่ายบริหารแต่ผมแนะนำนะครับให้ MD นั่นแหละนั่งประธานไปเลยนะครับประธานคณะกรรมการไปเลย เอาละนะครับหนึ่งก็คือมีนโยบาย2นะครับมีนโยบายมีเป้าเนาะอันนี้มีอยู่แล้วนะสองต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับเสร็จแล้วอันที่3นะครับ ปีละ1ครั้งนะขั้นต่ำปีละ1ครั้งนะครับท่านจะต้องให้ทีมนี้ทำการสำรวจนะครับนะสภาพแวดล้อมในการทำงานทั้งที่อยู่ในอาคารและนอกอาคารที่มันเป็นพื้นที่ของโรงงานทั้งหมดเพราะบางครั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมันก็มีการไปติดตั้งนะครับนอกตัวอาคารใช่ไหมระบบ ลมระบบนะครับ boiler อะไรทั้งหลายถูกไหมนะครับแก๊สเกิร์อะไรต่างๆทั้งหลายใช่ไหมนะครับแทงน้ำหมูน้ำมันอะไรต่างๆใช่ไหมเอาละ ทีมนี้เนี่ยนะครับจะต้องทำการสำรวจ นะครับ ประเด็นความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมทั้งในตัวอาคารและนอกอาคารที่เป็นพื้นที่ของบริษัท ไฮไลท์ของการสำรวจมีแค่2เรื่อง นะครับ หนึ่งก็คือ นะครับให้แต่ละทีมเนี่ยไป list นะครับไป list ขบวนการนะครับในการทำงานของตัวเองขึ้นมานะครับเพราะว่าแต่ละทีมจะรู้อยู่แล้ว ว่านะครับขบวนการทำงานของตัวเองมีกี่ขบวนการอย่างออฟฟิศเนี่ยขบวนการถ่ายเอกสารถูกไหมขบวนการปริ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของแอร์อย่างนี้ใช่ไหมนะครับการใช้งานของแอร์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นขบวนการหนึ่งขบวนการให้ความเย็นใช่ไหมนะครับ ทีนี้ภายนอกก็คืออาจจะเป็นพวก boiler ใช่ไหมขบวนการนะครับเรื่องของการทำงานของ boiler อาจจะบางบริษัทอาจจะใช้แก๊สใช่ไหมอาจจะมีคลังแก๊สใช่ไหมอาจจะมีเรื่องของถังน้ำมันหรือบางทีอาจจะต้องมีเคมีต่างๆใช่ไหม นะครับภายในก็อาจจะมีนะครับนะขบวนการปั๊มนะครับขบวนการนะครับ rework นะครับขบวนการรับเข้าอะไรสุดแล้วแต่ สรุปนะครับเมื่อมีนโยบายเมื่อมีเป้าแล้วก็มีการกำหนดนะครับนะคณะกรรมการอย่างน้อยคณะทำงานเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำ ASPECTS อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับโดยมีการออกสำรวจพื้นที่เพื่อกำหนดขบวนการ จากนั้นนี่นะครับก็ทำหน้าที่นะครับวิเคราะห์ โดยมีการตั้งคำถามง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขบวนการนี้ นะครับ นะ ขบวนการนี้ขบวนการโน้นขบวนการนี้นะครับไล่ตั้งแต่ขาเข้าที่มันเกี่ยวข้องกับขบวนการของแผนกใครแผนกมันนะครับ ว่าขบวนการนี้นะครับนะ ให้ดู process approach นะครับ input process output นะครับ input คือทรัพยากรที่ใส่เข้าไป ฝั่ง input เนี่ยเราจะวิเคราะห์เรื่องตัว R แต่ฝั่ง output เนี่ยนะครับเราจะวิเคราะห์เรื่องตัว P โอเคนะ งั้นตัว R เนี่ยนะครับก็คือว่า ทรัพยากรที่เราป้อนเข้าเนี่ยนะครับวัตถุดิบทางตรงทางอ้อมต่างๆ ที่เราป้อนเข้าเนี่ยทุกวันนี้เรายังใช้เนี่ยนะครับคุ้มค่าอยู่ไหมนะครับ เรายังใช้คุ้มค่าอยู่ไหม นะครับมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้เราใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า ถ้ามีก็ต้องถามว่าเกิดบ่อยไม่บ่อย แล้วก็ต้องถามว่าเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงเกิดบ่อยไม่บ่อยเนี่ยก็คือเรื่องของ likelihood นะครับหรือ occurrence นะครับส่วนกระทบแรงไม่แรงเนี่ยเรียกว่า impact ใช่ไหมถ้าวันนี้เรายังมีการใช้ทรัพยากรอย่างเช่นใช้น้ำใช้ไฟใช้กระดาษใช้วัตถุดิบบางตัวนะครับยังฟุ่มเฟือยอยู่นะ นี่เขาเรียกว่า resources นะครับเราใช้ทรัพยากรนะครับคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรมีปัจจัยอะไรมั่งไหมวะที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า นะครับ ถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยและกระทบแรงเนี่ยเขาเรียกว่า significance ก็คือเป็นนัยยะเป็นระดับสูงนะครับท่านก็ค่อยไปทำมาตรการแก้ไขและป้องกันคือมีมาตรการควบคุมนะส่วนแบบฟอร์มเราจะมีอยู่แล้วท่านก็แค่ไปกรอกคะแนนแต่ต้องทำเป็นทีมนะว่านะครับ การใช้น้ำเนี่ยนะครับเราคิดว่า เราใช้คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าอย่างไร มันก็จะมีคะแนน1 2 3ให้เรากรอกในแต่ละช่องถูกไหม นะครับเอาเป็นว่าขาเข้าให้ดูเรื่องของตัว R คือ resources นะครับมีปัจจัยอะไรบ้างไหมวะที่จะทำให้เราใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า นะครับ มีแล้วเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงถือว่ามีนัยยะอยู่ในเกณฑ์สูงท่านต้องไปสร้างมาตรการควบคุมถูกไหม ทีนี้นะครับ ในขบวนการทำงานของเราเนี่ยนะครับนะไม่ใช่มองแต่เรื่องของชิ้นงานที่ออกมาในแต่ละขบวนการหรืองานหรือเอาพุทที่ออกมาแต่ละขบวนการต้องดูว่ามันมีตัว P เกิดขึ้นไหมตัว P คือ pollution pollution เนี่ยในแง่ของ 14,000 มีอยู่4ตัวนะครับก็คือมลพิษที่จะก่อให้เกิดอากาศ มีปัญหามลพิษที่จะก่อให้เกิดนะครับน้ำมีปัญหาเช่นอาจจะมีน้ำเสียออกมาหรืออาจจะมีอะไรกากของเสียออกมานี่นะแล้วนะครับเรื่องของดินนะครับอาจจะมีพวกสารเคมีหกลงดอกลงดินไหมแล้วก็เรื่องของนะครับพวกนะครับ วัตถุอันตรายทั้งหลายหรือกากของเสียทั้งหลายเนี่ยท่านจะมีมาตรการจัดการยังไงนะครับสรุป นะมีนโยบายนะครับมีทีมทำงานมีเป้าชัดเจนใช่ไหมทีมเนี้ยนะครับจะต้องดำเนินการทำ ASPECTS อย่างน้อยปีละครั้งโดยมีการสำรวจทุกพื้นที่ของบริษัททั้งภายในอาคารและนอกอาคารเพื่อที่จะกำหนดขบวนการออกมาจากนั้นค่อยไล่ทำการวิเคราะห์แต่ละขบวนการว่าขบวนการเหล่านี้มี ปัจจัยไหนไหมที่จะก่อให้เราใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า นะเราได้ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรถ้าเรายังใช้ทรัพยากรยังไม่คุ้มค่านะครับเหตุการณ์เหล่านี้เกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วเนี่ยนะครับส่งผลกระทบแรงหรือไม่แรงถ้ามันเกิดบ่อยแล้วส่งผลกระทบแรงถือว่าเป็นเกณฑ์สูงท่านต้องมีมาตรการควบคุมเรื่องตัว R คือ resources ถูกไหม แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือขบวนการนี้เนี่ยนะครับ นะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่จะก่อให้เกิดมลพิษไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางดินหรือวัตถุอันตรายทั้งหลายถ้ามีเกิดบ่อยหรือไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงหรือไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงถือว่า sig ก็คือ significant หรือมีนัยยะท่านจะต้องมีมาตรการควบคุมโอเคไหมงั้นท่านจะต้องมีแผนเรื่องตัว R และท่านต้องมีแผนเรื่องตัว P ใช่ไหมเพราะ 14,000 ก็มีแค่นี้แหละใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าและไม่สร้างมลพิษให้มันเกินข้อกำหนดข้อกฎหมายงั้นเวลาทำ ASPECTS เนี่ยก็เอาแค่ว่าใช้ทรัพยากรคุ้มค่าไหมและมลพิษเกินข้อกำหนดข้อกฎหมายไหมแล้วจะเช็คยังไงก็ต้องดูว่าเกิดบ่อยไม่บ่อยมันเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงก็ถือว่าเป็นนัยยะ ที่ท่านจะต้องมีมาตรการควบคุมถ้าอีฝั่งนี้ก็ต้องควบคุมการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าอีฝั่งนี้ก็ต้องควบคุมมลพิษไม่เกินข้อกำหนดข้อกฎหมายหัวใจของการทำ ASPECTS มีแค่นี้ ซึ่งนะครับทั้งบริษัทเราหลังจากประเมินออกมาแล้วหลังจากวิเคราะห์ออกมาแล้วอาจจะมีแค่5ขบวนการเท่านั้นนะครับที่ต้องมีมาตรการควบคุมนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีนะครับทุกขบวนการหรอกใช่ไหม อ่ะกลับมาที่ตรงนี้ อาจารย์แล้วแบบฟอร์มต่างๆหน้าตาเป็นยังไงท่านสามารถหาดูใน Google ได้หรือท่านอยากได้ท่านขอผมมาได้ผมส่งแบบฟอร์มไปให้มันมี procedure เรื่องการทำ ASPECTS เลยมี PowerPoint มี procedure มีแบบฟอร์มการบันทึกแต่คอนเซ็ปต์มีอยู่แค่นี้ว่า ASPECTS มันคืออะไรมันคือเครื่องมือของฝ่ายบริหารเอาไว้ประเมินประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในของ 14,000 หัวข้อ 6.1.2 และประโยชน์ของมันคืออะไรเมื่อเรามีการทำ ASPECTS เราจะรู้ว่านะครับมีทรัพยากรอะไรบ้างไหมที่องค์กรเราใช้ยังไม่คุ้มค่ามีมลพิษอะไรบ้างไหมที่องค์กรเราคุมไม่อยู่ จากนั้นเนี่ยเราจะได้มีมาตรการควบคุมมันแล้วทำยังไงก็ต้องมีทีมขึ้นมาและดำเนินการสำรวจประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับอันดับที่1ต้อง list รายการขบวนการออกมาก่อนจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการตั้งคำถามใน2ฟาก input ได้ถามว่าเฮ้ยมันมีนะครับ <coughs> ทรัพยากรอะไรมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่จะส่งผลทำให้เราใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่านะครับถ้ามันมีเกิดบ่อยไม่บ่อยวะเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงวะถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงถือว่าเป็นเกณฑ์สูงท่านต้องมีมาตรการควบคุมให้เขาพร้อมระบุวันเสร็จและบุคคลที่รับผิดชอบส่วนอีกฟากนี้ก็ต้องถามอันที่2ก็คือว่าเฮ้ยขบวนการเนี้ยนะครับนอกจากได้ตัวงานออกมาแล้วเนี่ยนะครับเอาพุตออกมาแล้วเนี่ยมันยังสร้างมลพิษอยู่ไหมมันก่อให้เกิดนะครับอากาศเสียไหมน้ำเสียไหมดินเสียไหมวัตถุอันตรายไหมนะครับถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงถือว่าเป็นเกณฑ์สูงนะครับภาษาเขาจะเรียกว่า significant นะครับเราก็ต้องมีมาตรการควบคุม ถ้าเกิดวันนี้นะครับนะตัวไหนที่มันไม่สูงเราก็ไม่ต้องทำอะไร ส่วนตัวไหนที่สูงก็มีมาตรการควบคุมมีกำหนดบุคคลที่รับผิดชอบมีกำหนดวันเสร็จใช่ไหมนะแค่นั้นแหละการทำ ASPECTS มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ต้องมีการติดตามเป็น doing checking action ปีหน้าก็มาว่ากันใหม่ แต่ถ้ามันมีเหตุอะไรก็ตามอาจจะทำมากกว่า 1 ครั้งต่อปีก็ได้ ตัวนี้ต้องมี procedure ขึ้นมา ตัวนี้ก็ต้องมีแบบฟอร์มการบันทึกนะครับ ซึ่งใช้แบบฟอร์มเดียวกันนั่นแหละนะครับ ในการคำนวณหาค่า R กับค่า P ถูกไหม นะครับ ก็ไล่ทีละขบวนการเลยนะครับ อาจจะแบ่งเป็นโซนก็ได้ โซนออฟฟิศ1โซนคำนวณไปด้วยกัน โซน production โอเคไหมในฝ่ายซ่อมบำรุงที่เป็นหลักๆกันเนาะนะครับนะหลักๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างอย่างนี้เนาะนะครับ หรือไม่ก็แต่ละแผนกแยกกันทำโดยชัดเจนเลยแล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือต้องครอบคลุมทั้งโรงงาน นะครับ ต้องครอบคลุมขบวนการทั้งโรงงาน ทั้งภายในตัวอาคารและนอกอาคาร เพราะนอกอาคารบางทีก็จะมีพวกแท้งนะครับน้ำมันสารเคมีตลอดจนเรื่องของพวกแก๊สเกิร์ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง boiler ที่อยู่ข้างนอกปั๊มเปิมอะไรต่างๆเนี่ยก็สร้างเสียงดังส่งกลิ่นเหม็นอะไรออกมา พวกนี้ต้องคุมหมดนะ สรุปถ้ามีคนมาถามท่านว่า เฮ้ย ASPECTS ของ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 มันคืออะไรวะ มันมีประโยชน์อะไรวะ แล้วจะประยุกต์ใช้ได้ยังไงวะคำตอบก็คือ ASPECTS ของ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 มันคือเครื่องมือของฝ่ายบริหารในด้านของสิ่งแวดล้อม มันอยู่ในข้อกำหนดที่ 6.1.2 เอาไว้เพื่อที่จะประเมินหาประเด็นความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า และการก่อให้เกิดมลพิษที่เกินข้อกำหนดข้อกฎหมาย ประโยชน์ของมันก็คือว่าเมื่อเรามีการสำรวจแล้วเราจะได้รู้ว่านะครับทั้งองค์กรของเรามีขบวนการไหนบ้างที่มันใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าอยู่นะครับ แล้วเราก็ดำเนินการแก้ไขไป และก็ในทั้งบริษัทของเรามันมีขบวนการอะไรบ้างไหมที่มันยังก่อให้เกิดนะครับในเรื่องของ มลพิษนะครับ ถ้ามีจะได้มีมาตรการแก้ไขป้องกัน แล้วจะทำยังไงมันคืออะไรจบแล้วมันมีประโยชน์ไงจบแล้วจะทำยังไง ก็ต้องตั้งทีมขึ้นมากำกับดูแลเรื่องนี้นะครับ หัวหน้าทีมก็ควรจะเป็น MD หรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทนั่นแหละ เสร็จแล้วให้เขาทำการสำรวจประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยปีละครั้งนะ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ อย่างน้อยปีละครั้ง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทำยังไง นะวิธีการก็คือว่าแต่ละคนก็แยกย้ายไปตามพื้นที่ของตัวเองทีมใครทีมมันถูกไหมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้อง <coughs> ไปกำหนดว่าเอาละแต่ละ แผนกของเราเนี่ยนะครับ มันมีกระบวนการอะไรบ้างในการทำงานนะครับ ที่จะก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า แล้วก็เกิดเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันเกินนะฮะอย่างฝ่ายออฟฟิศเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของขบวนการถ่ายเอกสารขบวนการปริ้นอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่มีอะไรเยอะ แต่ในขบวนการผลิตก็ต้องไล่ทุกขบวนการเลยนะครับ เอาละจากนั้นนี่นะครับเมื่อเราได้กำหนดขบวนการออกมาแล้วครอบคลุมแล้ว จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ว่า นะครับทำการวิเคราะห์ว่า <coughs> นะ มีขบวนการไหนบ้างไหมอันนี้ทำเป็นทีมนะครับ อย่าทำคนเดียวนะครับ ใส่ตัวเลขคนเดียวเนี่ยตกลงไปขั้นต่ำหมดไม่ต้องมีการควบคุมเลยไม่ได้นะบางคนไม่อยากจะทำแผนใช่ไหมก็เลย ใส่คะแนนต่ำๆนะคำนวณออกมาเนี่ยไม่ sig ไม่ sig เลยไม่สูงเลยต่ำอย่างเดียวเลยนะวิธีการก็คือทีมทำงานร่วมกันว่าเอาขบวนการนี้นะครับมีอะไรบ้างไหมที่เรายังใช้ไม่คุ้มค่าอยู่บ้างน้ำเราใช้คุ้มค่าไหมคือดู output ไอ้โทษทีดู input เราเอาอะไรเข้าไปเอาน้ำเอาไฟเอาอะไรเข้าไปบ้างนะวัตถุดิบนั่นนี่นู่นมีอะไรไหมที่เรายังใช้ไม่คุ้มค่าบ้าง ถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงติ๊กไว้นะครับนะเพราะว่าเราจะต้องไปมีมาตรการควบคุมนะเกิดบ่อยไม่บ่อยกระทบแรงไม่แรงมันจะมีเกณฑ์1 2 3 1 2 3ทั้งก็คีย์เข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็จะคำนวณออกมามันจะเป็นสูตรนะ เสร็จแล้วคำถามต่อมาในกระบวนการเดียวกันเอ๊ะกระบวนการนี้มีอะไรที่จะก่อให้เกิดมลพิษเกินข้อกำหนดข้อกฎหมายไหมนะครับดูซินะครับมันส่งนะครับ อากาศเสียออกมาไหมมันมีน้ำเสียออกมาไหมนะครับมันมีกากของเสียออกมาไหมมันเป็น เกิดปฏิกิริยาสร้างสารพิษอะไรออกมาไหม ถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้าเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงถือว่าเป็นนัยยะท่านต้องมีมาตรการควบคุมนะครับเสร็จแล้วเมื่อจัดทำแผนเสร็จให้ผู้ใหญ่ดูแลว่าเอาละเป็นเหตุเป็นผลไหมแล้วผู้ใหญ่อนุมัติแผน หน่วยงานนั้นๆก็ต้องออกไปดำเนินการตามแผนเขาเรียกว่า doing เพราะว่า planning เสร็จก็ต้องไป doing จากนั้นก็ checking นะครับมีการประชุมกันนะครับเพื่อที่จะทบทวนอย่างน้อยเนี่ยเดือนละครั้งก็ยังดีใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็อันไหนที่ได้แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องอันไหนที่ยังไม่ได้ก็ต้องมีการแก้ไขและป้องกันต่อไปซึ่ง การทำ ASPECTS ท่านต้องทำอย่างน้อยปีละ1ครั้งขั้นต่ำนะครับอันนี้คือที่มาของมันว่า ASPECTS คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงเพื่อให้องค์กรของเราใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าและควบคุมมลพิษไม่ให้เกินข้อกำหนดข้อกฎหมายและที่สำคัญเราก็ยังรักษาข้อกำหนดของ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 ได้เราจะไม่ถูกแจกคาในหัวข้อ 6.1.2 โอเคไหมครับเดี๋ยวยังไงท่านติดตามเป็นระยะนะครับมาไม่ทันก็ตามใน YouTube นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ ASPECTS 14,000 ครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ